นะครับ ท่าหลวงจะเล่นก่อนยิงที่ที่ไกลตรงนี้อยากออกไปครับไม่เข้ากรอบประตู
เราจะไม่เปิดเสียงเพลงแล้ว
ใช่ครับ
ต้องมีกองเชียร์มา
ต้องกองเชียร์
อ่าให้กองเชียร์ให้ได้เต็มที่
กองเชียร์ซัดก็ได้เต็มที่เลยครับ โยนมาหน้าประตูพี่โตมงเช็ดมาที่ปัดได้ครับโอ้โห นี่ครับนี่ตัวเก่าครับระดับตำนานครับดีรีเจนครับโตครับผมพี่โตเรา ผมทักทายเลยก่อนครับ ยิงที่แฉลบออกไปครับไม่เข้ากรอบ มาครับ ครับ ได้ครับ โอเคครับอาจารย์ นี่ครับผู้เล่นผู้เล่นยอดเยี่ยมปีนะครับมีรางวัลอยู่ ท่าหลวงส่งไปออกทางขวา ขึ้นมากลับขวาครับตัดเข้ามากลางให้สั้นๆหมายเลขหกนี่ ตัดเข้ามาหน้าประตูไม่มีใครครับ ผู้รักษาประตู ขวากลางกลางดึงหลังไปเล่นสั้นๆครับยังเป็นเกม passing pass อยู่ครับตรงนี้ ส่งกันไปส่งกันมาครับ อ้าว
สำหรับผู้รักษาประตูอำเภอเมืองครับอภิสิทธิ์นะฮะอภิสิทธิ์อันนี้นะธรรมนูญ เหนียวทั้งคู่นะ ธรรมนูญเทศเขียวนี่ก็เหนียวอยู่แล้ว
ธรรมนูญครับเหนียวครับวันนี้ฟอร์มดีครับตั้งแต่ตอนนี้ล้มลงไปกรรมการ
ไปเลยไปเลย
โดนสกัดออกไปครับท่าหลวงได้เล่นต่อ
ไปเลย
เอายังไปต่อได้ไหมสกัดไว้อีกทีหนึ่งครับตรงนี้ มาครับจี้ขึ้นมาตอนเปลี่ยนไว้ดูพี่โตได้บอลเข้าทางขวาล็อกไปได้ล้มลงไปกรรมการให้เป็นลูก โทษนะครับนอกกรอบเขตโทษครับ เอาละจังหวะนี้
ลูกฟาวครับลูกฟาวถ้าลูกโทษอยู่ที่จุดโทษ
ลูกฟาวลูกฟาวลูกฟาวครับฟาวครับฟาว
เอาลูกฟาวฟาวอย่างเดียวพออย่าเพิ่งจุดโทษแต่ถึงขนาดจุดโทษ
ตามองมองไม่ชัดครับตรงนี้ไกลไปหน่อยขอโทษทีครับ
เอาลูกฟาวลูกฟาวก็ไม่ใช่ลูกโทษ
เอาดูลูกตั้งเตะตรงนี้ครับ ผู้รักษาประตูเรียบกำแพงแล้ว สวมเลยครับ กองเชียร์บอกสวมครับข้างหลังนี่ ครับวางแผนครับลูกสูตรจะเป็นยังไง
ศึกษาแล้วศึกษา วางแผน
ที่ ยืนอยู่ที่ลูกบอลตรงนี้ครับหมายเลขอะไรครับเนี่ย
โอ้โหแหมปัดชัยเอาเจอนี่ครับที่ตุมหาร
ครับพร้อมครับประการสินนกหวีด เขี่ยได้สั้นครับส่งกลับมาทำขึ้นมา
ไปเลย
ยิงได้ไหมยิง
ไปไปไปหน่อย ไปหน่อย ได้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 
เข้าด้านหลังผู้ตัดสินให้ทางด้าน ท่าหลวงได้ตั้งเล่นเกินไป
ยิงยัดไปเลยยิงยัดเลยยิงยัดไปเลยยิง
หมายเลขเก้าครับ
ยิงยัดไปเลย สวยงาม
หมายเล
เข้าไป
วัดสินนามเสถียร ฝีเท้าลายมือที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับวัดสินนามเสถียรครับ เป็นกำลังหลักของทางด้านท่าหลวงนะ ได้เตะมุมครับทางด้านท่าหลวงทิพย์ตัดได้ขึ้นมาลูกนี้ ผู้สาประตูนะครับทางด้านอภิสิทธิ์รับไม่ได้แล้วออกบอลไว
ลงลง
ไปเริ่มโตจะไปได้ไหมปวดโตครับกำพล กำพล อาศัยทางบอลอยู่ที่ทางด้านนิรันดร์นิรันดร์โยนทิพย์ตัดได้ไม่ผ่านติดธนากร ธนากรนี่ในด้านกองหลังนี่เหนียวแน่นทีเดียวนะครับทางด้านของท่าหลวง บอลลอนลูดออกไปครับได้ทุ่มกับทางด้านเมืองลพบุรี ได้ทุ่มครับ อย่าทุ่มให้ใคร ยืนหลัง โยนตาดยาวขึ้นมามาที่ผู้หมวดโตครับกำพล ปล่อยลูกนี้ไม่ลูกนี้ตัดไปครับทางด้านท่าหลวง
พี่ซิมดีมาก
นะครับ ออกมามีจังหวะพลิกไปเปลี่ยนแย่งกันอยู่ ลูกนี้มาถึงยิงโอ้โหไม่เต็มข้อเท้าครับเขี่ยออกไปก่อนครับทางด้านท่าหลวง ยังตัดบอลไว้ได้ครับทางด้านเมืองลพบุรี ยังอยู่ในแดนหลังจ่ายออกมาจับแล้วครับลูกนี้ยิงติดบล็อกหมายเลขสิบเจ็ดของทางด้านเมืองลพบุรีนะครับทางด้านชนวิทย์ นะฮะชนวิทย์ร้อนไว้ร้อนมานั่งตรงนี้ เอานาเดี๋ยวก็ล่มนะลูกนี้อุ้ยเคลียร์ออกไปก่อนครับ ทางด้านท่าหลวงบอกขอเคลียร์ออกไปก่อน
ใจเย็นพี่
ลูกทุ่มของสภ.เมืองครับจาก มาอีกทีครับลูกทุ่มสาวประตูมาไกล ครับนิรันดร์ บุกไม่ขึ้นครับรอจังหวะสวนหาช่องอยู่ รถหมายเลขทะเบียนครับหนึ่งขอไข่ทอฐานห้าศูนย์สองเก้ากรุงเทพครับ โปรดไปที่รถของท่านด้วยนะครับรถของท่านมีปัญหาเกิดขึ้นที่รถนะครับ
ห้าศูนย์สองเก้าครับขยับรถด่วนนะขยับรถหน่อย
โอ้ตรงนี้โอ้ยกระบวนที่ลูกที่สองครับ เรดาร์ยังไม่ตรงครับตรงนี้
รอบสี่ที่ยิงไปแล้วนะการด้านกำพลเนี่ยปวดโต
เขาบอกว่าขอคาถาลงหลวงพี่เช่ครับนะครับลงให้เป่ากระหม่อมทุกหมดทุกแมตช์นะครับ
ขยับรถเลยครับห้าศูนย์สองเก้า
ขอไก่เท้าท้ายศูนย์สองเก้าครับรถเก่งครับฮอนด้านะครับผม ครับถ้ามีปัญหาครับผม แทงกันไปทีอ้าวตรงดึงขาหนีบกันไปครับตรงนี้ฟาวครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาครับ จี้มาโดนสกัดไว้โอ้โหดูทุกคานครับท่านหลวง อากาศมันร้อนครับวันนี้ โยนมาหน้าโอ้โหผ่านเสาไปครับนิดเดียว กะยิงเลยครับตรงนี้ครับ หมายเลขแปดนี่
อยู่มาออกไป
โดนดักได้ทีครับมาแล้วครับสวนกลับมาหน้าประตูมีใครไหมโดนสกัดตัดออกไปยังไม่พ้นครับเก็บบอลได้ต่อหนึ่งจังหวะจะโยนไหมสองสั้นให้พี่โต โยนไปขวาเส้นหนึ่งโอ้ย
โอ้โห
สวิตหลวงชัยครับนี่ แม่ จังหวะยิงถึงสามครั้งแล้วครับกับสภ.เมือง
มามามาเจอยายหุ่นก็อย่างนั้นอยู่แล้วหัวหน้าสวิตหลวงไทยนะ
เขาบอกว่าสวิตหัวใครครับ
ลูกนี้เอามา สรวิทย์ ยิงบอลไปได้ครับ
เอกจี้เข้ามาถ่ายบอลมาไหมครับตรงนี้หมายเลขสิบเจ็ด
ชนวิทย์
ยิงตรงนี้โดนสกัดไว้ทีมยังไม่ผ่านครับหมายเลขสิบเจ็ดในใครเนี่ย
ชนวิทย์ชนวิทย์
ชนลวิทย์ครับหมายเลขสิบเจ็ด หมายทีครับชนลวิทย์ยิงนี่
อ่าไม่ผ่าน
ขอว่าแฮนด์บอลไปครับอ๋อปัดครับปัดปัด
โอ้ อ้าวกรรมการให้ ทัดบอลนะทัดบอลออกไป
ทัดบอลต่อไปครับผมลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ ชนลวิทย์อีกที การบอกให้เตะฝั่งนี้ครับ
ตั้งป้อมยิงอย่างเดียวอยู่แล้ว
หมายเลขยี่สิบหกทำไมเก่งอย่างนี้ครับ
ฝั่งด้านทิศเหนือครับฝั่งด้านทิศเหนือบอลออกฝั่งด้านทิศเหนือเตะด้านทิศเหนือเข้ามาครับ
นะครับ
มันไม่ใช่ประตูเล็ก
หน้าประตูตอนนี้ครับมาครับหมายเลขสิบสามครับพี่โตนะครับชนลวิทย์หมายเลขสิบเจ็ด นี่มาแล้วครับ โยนมาหน้าประตูถึงสองสองขวาโอ้โหวันแรกนี่ไม่โดนไม่ดีโดนทางหลวงสวนกลับไปโดนดักไว้ได้ทีซ้ายที่ขวาที่ออกข้างไปครับ จังหวะยิงครั้งที่ห้าแล้วครับตรงนี้โอ้ ทางหลวงยังไม่ออกแรงเท่าไหร่ครับ บอลรอจังหวะครับตรงนี้ ถ่ายไปทางด้านขวา
เออ
จี้ขึ้นมาโดนสกัดไว้อ่าเตะตรงนี้ติดครับ
ลดไปเยอะแล้วเนี่ย
หมายเลขสิบแปด
ลดน้ำหนักอ่ะแต่ก็เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วมั้งอ่ะ
สรวิทย์ครับ มาครับสรวิทย์ปล่อยรถทางหักเข้ามากลางโดนเก็บไว้ได้ครับถ้าหลวงโยนมาหน้าโดนไม่ดีครับโดนสกัดไว้ทีสิบเจ็ดครับชนวิทย์โดนสกัดไว้
ดีมากเลยพี่ซิม
ไม่ผ่านพี่เขาง่ายๆครับนี่ท่าหลวงก็ยังเหนียวแน่นครับ โตโดนชิปพลิกบอลมาไม่ได้ สวิตโดนผลักไว้อย่างนี้ยังไงครับโดนสกัดออกมา มาอีกทีครับบุกหนักเหลือเกินต้องเคลียร์ออกไปครับตรงนี้ถึงก่อนครับ บุกหนักครับตอนนี้ครับ ทางด้านสภ.เมืองครับ
เก็บบอลไม่ได้
สรวิทย์ทุ่มมา โดนตรงนี้โอ้โหโดนไม่ดีครับ
ใจเย็น
สรวิทย์ครับนี่สารโส
เต็มเต็มใจเย็น ใจเย็นเก็บบอลง่ายได้ก่อน
พี่ซิมสู้สู้
หลวง
เก็บบอลง่ายได้ก่อนเก็บบอลเลย
โยนมาหน้าประตู สกัดไว้ดีครับสภ.
เก็บบอลก่อนพี่เก็บบอลก่อน
เมือง ใช้บอลโยนเป็นส่วนใหญ่ครับ
ดีมากสวย
มาครับนี่ตัวอันตรายของท่าหลวงก็ไปเล่นสิบโอ้โหโดน สูสีครับเจอชนลวิทย์นี่ วสินกับชนลวิทย์นี่เจอกันแน่ครับแมตช์นี้ทั้งแมตช์แน่
เบียร์เบียร์เบียร์ช้างได้ไหมครับ เบียร์ช้างอยู่ข้างล่าง
ลูกนี้ออกไปลูกทุ่มแบบนี้ครับของท่าหลวง
ใจเย็นเนี่ยให้พี่นาเนี่ยให้พี่นาเนี่ยให้พี่นายิงเนี่ย
นะครับมาแล้วครับเนี่ยมาโดนสกัดไว้ทีครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สามโดนสกัดไว้ทีนี่มีคนประกบครับท่าหลวง หมายเลขสิบหกประกบไม่ขาดเลยนะครับหมายเลขสิบสาม
ไม่ต้องกลัวไอ้การนี้มันไอ้นั้นอยู่
สกัดออกไป
เก็บบอลมาเก็บบอล เก็บบอลไม่ได้เลย
โอ้โหผิวครับตรงนี้ไปต่อได้ไหมโดน
ไปไปไป
ท่าหลวงกลับมาลูกนี้
ไป
ทำไมพี่ดักเตะ
เมืองถึงกลับมาหลอกจนกว่าออกไปครับเป็นลูกทุ่มของท่าหลวง
เตะบอลน่ะเล่นบอล ใช่ไหมเตะ เตะได้มันมองบอลได้ไงล่ะ
นั่งต่อไป มาครับ ทำชิ่งถ่ายมาให้สุวิทย์ บอลลงไหมถึงบอลลงโอ้โหจังหวะบอลลงไม่ดีครับตรงนี้ ท่าหลวงโยนมาหน้าประตูลูกนี้ถึงผู้รักษาประตูด้วยกันครับ
ตัวใหญ่ด้วย กลางไม่มีแล้วอ่ะ
ไปไป
ยี่สิบใจเย็นช้า
พี่ซิมใจเย็นนะใจเย็นนะ
สู้แดดไม่ไหว
เก็บบอลให้ได้เก็บบอลให้ได้ ดีมาก
เย้
นี่มันจะหกโมงแล้วนะเนี่ย
มาครับหน้าประตูเก่งๆด้วยซ้ายโอ้ย
แดด สกอร์เป็นไงละ
ศูนย์ศูนย์ครับยัง
โอ้ศูนย์ศูนย์นะ
ยังไม่ไปไหนครับ แต่ลูกส่วนใหญ่จะเป็นสองเมืองครับที่บุกทำ ประตู จังหวะยิงเยอะกว่า
ดีมากลูกเนี่ย ช้าช้าเตรียมช้าไปก่อนดูดีๆ ใจเย็นใจเย็นเก็บบอลไม่ได้เลยอะเก็บบอลไม่ได้มันจะอะไรนะ ใจเย็นใจเย็น
อยู่หน้าประตูนี่บอกสกัดพลาดไหม ยังไงก็ถือว่ายังขึ้นเป็นลูกฟาวล์
เอ้ยสองเนี่ยเอ้ย เสียดาย
บอลขึ้นมาครับลูกนี้มาครับสองเมืองเข้ามากลางหน้าประตู ยังไปไม่ได้ครับ ชิงแล้วส่งไปไปต่อได้ไหมงัดบอลข้ามมาตัดเข้ามากลางยิงด้วยขวาติดมาที่สวีที สวิตสับหลอกหนึ่งสองสองต่อหนึ่งยังไปต่อได้อ้าวล้มลงไปยังไม่ได้ต่อ โอ้โห ลีลานี่ ส่งไปไม่รู้ไปกับเพื่อนครับ
ช้าช้าไม่ได้
หน้าประตูไม่มีใคร จังหวะคอยเข้ากลางครับตรงนี้ ตาหลวงน่าจะโดนแดดเลยครับตรงนี้ แดดส่องเข้าตาพอดี
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้โยนขึ้นไปโด่งขึ้นมา ตาหลวงฟาวลูกนี้เอาลงไปนอนครับตรงนี้ครับ หมายเลขสิบแปดครับผม สรวิทย์ครับสรโส ลุกขึ้นมาได้ครับไม่มีอาการบาดเจ็บอะไร จังหวะนี้ ระยะอ๋อยังไม่ใช่ระยะทำการครับเราสามารถยิงได้ครับ อยู่ที่บอลแล้วครับสรวิทย์
เฮ้ย
หมายเลขเจ็ด
ฟอนฟอนคู่ไว้ดิ
ปากกาสิทธิ์ครับบอกให้ขอกำแพงถอยไปครับ อยู่ที่บอล
กำแพงไว้กำแพง
ครับไม่ห่างจากประตูนะครับผม หญิงเลียนมาไม่มีอะไรครับ
ไปไป
ต่อไปครับนิรันดร์
เส้นเส้นใจเย็น
ทางหลวงทุ่มไวมา
หน่อย
โอ้โหตรงนี้ครับทำชิ่งกันครับแต่ไม่ใช่ยังเข้าไม่ถึงบอลครับ อุ้ยเข้ากัน ดีครับจังหวะ อ้าวมาครับ
จับไปจับจับไปจับจับ
ที่
จับ
ต่อตัวเสียบอลโอ้ลงไปกรรมการว่าไงครับไปต่อครับ ไม่ฟาวล์ ตรงนี้ล้มครับไม่ไปครับเป็นลูกทุ่ม มีจังหวะน่ากลัวครับโต้กลับเร็วกันเหมือนกัน ของเราท่าหลวงนี่
ดีเลย
ไปดีครับท่าหลวง
เอาเลย
โยนมาหน้าประตู
เอาเลย
โอ้โห ประกบถึงสองก็มงได้ครับตรงนี้สวนกลับมามีใครไม่ถึงที่พี่โตพับบอลได้จะเข้าซ้าย กัดไว้ หมายเลขสามครับ ร้อยตำรวจกำพลครับผมร้อยตำรวจร้อยตำรวจตรีกำพล เรียโทรามคำแหงครับ คนนี้ไม่ธรรมดา โอ้ยมาครับ เข้าขวาได้ไหมหนึ่งบอลหนึ่งสองต่อหน้าขวาไม่ได้ครับยังไปต่อได้ ผ่านหนึ่งสองไป แยกกันไว้อยู่เข้ามากลางโดนดักไว้ได้ครับ
ลุยไปเลยลุยไปเลยลุย ลุย
เดียวครับสามเหลี่ยม
ว้าย
น่ากลัวจริงๆครับวัดสินนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ธรรมดา
จังหวะจับได้ยิงต้องยิงอย่างเดียว
อยู่ที่ใครจะคมเลยครับตอนนี้ มาที่กำพลหักบอลลงโดนนัดออกไป ผมย้อนกลับมา หักออกส่งอีกที
ใจเย็นน้องใจเย็น
ท่าหลวง เกมกลับไปของท่าหลวงครับนี่พลิกไปเอาละ
ไปไป
ถ่ายไว้เพื่อนเข้าซ้าย
ไม่ฟัง
ตัดเข้ามากลางเข้ามือสามประตูผู้สามประตูโต้กลับไว้ครับส่งมาครับสองมือ ชิงกันให้ สวิตจับบอลไม่ดีตรงนี้โอ้โหแก่มันเข้าตาครับ เพื่อนบอลนิดหน่อยครับ สวิตอ่อน โอ้สกัดทีนี้ครับ บอกอีกทียังไม่ไปไหนถึงผู้สาประตู
เซมเซมเซมมังเงี้ยเซมมังเงี้ย ไอ้โยนมังเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น
สิ
เซมตรงเนี้ย
กรรมการ
ใจเย็นเย็น
จีเข้ามาครับตอนนี้เอาแล้วครับจังหวะของเมืองครับลูกนี้
จี้มาจี้มา
บอลครับดึงผู้เล่นมา
เย้
ไว้โดยเลขสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดเอกธีรพงศ์สกัดออกไป ยิงนี้ไม่ได้ครับปล่อยออกหลังไปครับ การบอกเป็นโลกตั้งเตะครับ
เซมเซมที่มาตายเซมเซมเซมมาตายดิ
ท่าหลวง โอ้ยไปหน้าประตู ท่าหินเอฟ
ไปไป
ท่าหลวงยังได้บอลทีที
ไปไปไป
สวิตสวิตจังหวะเราไปหนึ่งสองดักไปสองทำชิงสั้นๆมาโดนดักสามมาตรงนี้โอ้โหเป็นไงครับจาน อ่าลูกนี้ฟาวครับ สวิตหลวงชัยล้มลงไปกรรมการฟาวครับ ลูกนี้เข้าน่าจะอันตรายนิดน้อยครับจังหวะต้องไปครับ นะครับนี่ ทิศเดชครับ หมายเลขเจ็ดสิบสี่ ตรงนี้น่ากลัวครับระยะทำการผู้รักษาประตูก็เรียกกำแพงครับ เอาเอวแล้วครับเป็นแน่นอนครับหมายเลขเจ็ดสิบสี่เป็นผู้ยิงครับ ทิเดช ซัดด้วยขวาตรงนี้ อ้าวติด ทีจังหวะนี้
ไป
ผ่านพ้นอันตรายได้ครับท่าหลวง
ไป
หักหลบไม่
ไป ไป
ท่าหลวงโต้กลับไปครับ
ไป ไป ไป
เอ็กซี่ไป
ไป ไป
โอ้โหนี่ครับผู้สาวประตูไป
ยังเหนียว
แก้ตัวแก้ตัว
เกี่ยวไปจังหวะนี้ครับหมายเลขสี่สี่ วัดศิลป์นี่นะครับเปิดดีจริงครับ
มาดูครับใครจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมนะ
เตะไม่อ่านลูกนี้
วันนี้มีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ
โยนไปข้างหน้า ถึงผู้สาประตู
ด้านนี้จะเสียเปรียบหน่อยนะครับผู้สาวตูท่าหลวง
ไป
แดดแยงตา นะครับวันนี้ขนาดหกโมงกว่าแล้วนะ ตกเลยนะ
ดาโจนมาให้สุวินโดนสกัดไว้ไม่ดีตรงนี้เป็นโล่งเตะมุมครับ
ได้เด็ดมุมครับประจุธนากรนะจอมแก่งนะหมายเลขสามเนี่ย
ก่อนใช่ครับ
หมดหรือยังอ่ะ
ออนชกรครับออนท่านี่สกัดออกไป อะไรครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับผม
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับสองนาทีได้เตะคอร์เนอร์อีกครั้งหนึ่งครับระดับเมืองลพบุรีนะครับ
จับไว้โอ้โหโดนทิ้งไปตรงนี้ครับ กรรมการยังไม่จับนกหวีดครับเล่นต่อไปได้จังหวะนึง กองเชียร์คึกคักจริงครับ ขอพ่อเมืองอีก
ไป
ประคองไว้ประคองไว้
บอลมาได้ครับตรงนี้เข้าขวาตัดเข้ามากลางไม่ดีครับตรงนี้
เก็บบอลให้ได้เก็บบอลดี
ไม่เอาแล้วครับ
เก็บบอล
โตกลับมาวัดศิลป์มาอีกทีวัดศิลป์
ใจเย็นๆ
ทางไป โอ้โหโดนมือสกัดได้ครับ
วันนี้ยังไม่แผงฤทธิ์เลยวัดสินนะเสถียร
ครับ ความแสบของ
ท่าหลวงเลย
ท่าหลวงเลยครับ
ยิงยิง
มีความคล่องมีความใหญ่นะครับผม
โอ้โหลูกนี้ไม่น่าพลาด
อ่าไปหนึ่งครับ เข้าแรงครับ
หมายเลข จะเป็นหมายเลขกางเกงนะเป็นเลขยี่สิบสามนะ ตอนนี้รับไปหนึ่งใบเหลืองครับทางด้านท่าหลวงนะครับ
ยี่สิบสามนี่ สิบตัวตีวัชรากรครับ
อ่าเอาเขียนไว้ด้วยเขียนด้วยเขียนลงไว้ด้วยต่อท้ายด้วยใบเหลือง
ไปไปไป
มีนักวีดังดีแล้วครับผัก
อ่า
บังบอลเลยพี่ลินบังบอลวันบังบอลกันบังบอล
ใบเหลืองนี่แพงกว่าใบขับขี่นะครับ ห้าร้อยห้าร้อยนะแพงกว่าใบขับขี่ปรับไป
สวิตช์ขึ้นไปตรงนี้ไม่มีใครครับแถวสอง ตัดไปที
ไปไป
วันนี้นะท่านพระราชวิสุทธิ์ชานาถนะหลวงพ่อลงกฎ
สองนาทีแล้ว
เมตตาครับ ให้
มานั่งชมด้วยนะฮะวันนี้
นั่งชมพวกเราครับให้กำลัง
เนี่ยจ่ายเบอร์สิบเนี่ย
ตัด
เข้าข้อเข้าข้อเข้าข้อ
สินมาอีกทีครับ
ไป
โอ้ยังเกี่ยวได้
โอ้โหเสียดายครับสิน
ใส่พาน
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ
ครับเป็นไงครับสกอร์
ประตูต่อศูนย์